あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリームゴゾロップでいこう。
อันยองค่ะทุกคนอยู่กับฟายูหรือฟุยนี่เองนะคะ กับเกม pangya ซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้คือคลิปเปิดกาชา EP 7 อ่ะ ขออนุญาตรวดเร็วเลยแล้วกันไม่ต้องมาพูดแบบไม่ต้องมานั่งกดถุง10,000แล้วก็ไม่ต้องกดไอซีเลสและเดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันเลยดีกว่าค่ะนั่นเริ่มจาก13เหรียญนี่คือสิ่งที่เราได้มาจาก 10M อ่ะ โอเคก็ยังโอเคเหรียญแรกมันก็คงไม่ออกเลยถูกปะ <laughs> นะจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะอัดคลิปให้มันสั้นๆลงใช่ไหมจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งแบบนั่งดูกดถุงแล้วก็มานั่งกดขูดละ แต่อันนี้ก็คือแบบเป็นการแบบเปิดเหรียญไปเลย นี่มันจะไม่ออกเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค9เหรียญของฉัน ฮึบ ฮึบโอเค ก็ยังไม่อ่ะ ฮึ ฮึ คุณพี่คะเหลือ7แล้วนะคะคุณพี่คะคุณพี่จะไม่ออกมาเลยใช่ไหมคะเนี่ย มุนมุนอ้าวเลิศ ได้เป็นชุดอะไรนะเมจอยน่าจะเป็นชุดแบบเหมือนแบบเล่น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบชุดแบบเดินขบวนอะของเนวอะใช่ไหม แล้วก็ครั้งที่แล้วนะคะสำหรับ EP 6เนี่ยก็คือฟุยเนี่ยลืมเปิดการ์ดเพราะฉะนั้นเดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวเราจะเปิดการ์ดกันให้หมดเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราได้อะไรกันบ้างเนาะ4ขออีกสักชิ้นได้ไหมเพื่อความแบบ อีกสักชิ้นอีกสักชิ้น เหมือนหวังอะไรอะ <laughs> เหมือนหวังอะไรอะ อันสุดท้ายแล้วนะ ไม่ใช่เกือบอันสุดท้าย อันที่2เมื่อกี้อ่ะอันเนี้ยอันสุดท้ายแล้ว สักอันนะสักอันนะสักอันนะ โอเค ได้เป็น ชุด ขี่ม้าอารินใช่ไหมก็โอเคนะแบบ โอเคโอเคก็แบบไม่ได้แย่ <laughs> อย่างน้อยก็เป็นตัวผู้หญิงอ่ะ เนี่ยมาดูอันนี้คือชุดแบบอะไรนะชุดน้องเนวเดินคำอุ้ยได้วิกด้วย วิกน่าจะสวย นะมาดูอารินกันดีกว่าอันนี้อะไรนะชุดขี่ม้าใช่ไหมแบบชุดขี่ม้า ก็สวยนะ ก็สวยนะ น้องเนว นี่ โอ้มีทั้งหมวกแล้วก็ทรงผม มี5ชิ้น โอเค น้องสวย โอเคแหละ ไม่ได้เกลือ ก็อย่างน้อยก็ได้2ชิ้น ก็โอเค ดีกว่าชิ้นเดียว ใช่ไหม <laughs> ดีกว่าชิ้นเดียวนะทุกคน <laughs> นี่ น้องน่ารัก รักน้องอ่ะ <laughs> นะ เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดให้หมดกันเลยนะฮะ โอเค ก็ ไม่เป็นไร normal ก็ไม่เป็นไรไง ใช่ไหม ก็เดี๋ยวเราค่อยแบบผสมการ์ดเอา โอ้โห นี่จะได้แต่ normal หรือไงเนี่ย normal อีกแล้ว โอ้ normal นี่ฉันได้แต่ normal ใช่ไหม normal อีกแล้วอะ นี่ฟุยไม่มีแบบเขาเรียกอะไรนะ ไม่มีดวงกับการเปิดการ์ดเลยหรือไงเนี่ย โอ้ normal จบแล้ว จบแล้ว คือแบบ คือแบบจะไม่ได้อะไรแล้วใช่ปะการ์ดอะคือแบบจะได้ไม่ต้องหวังไง เออ เออ normal คือแบบเปิดการ์ดได้แต่ normal อะคุณ อะไร2ใบ จะหมดแล้ว SR สักอันได้ไหม normal หมดแล้วว่า โอเค แล้วเราเจอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมี EP 8 มาอีกแหละ แล้วเราเจอกันนะ ให้ฟุยไปเก็บเงินแล้วก็มาเปิดใหม่นะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน See ya จ้า <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ